ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพี่เหมียวอีกแล้วนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้นะคะพี่เหมียวมีสูตรสูตรหนึ่งนะคะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะผิวหน้าหมองคล้ำไม่ขาวใสนะคะสูตรนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะไปรับชมสูตรนี้นะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะพี่เหมียวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่เหมียวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เหมียวเนาะในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่า สูตร ลดเลือนฝ้าบนใบหน้าพวกที่ท่านใดที่มีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าผิวหน้าไม่ขาวใสผิวหน้าหมองคล้ำค่ะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรมั่งจ้ะ นี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาธนาคาจ้ะเพื่อนๆนี่นะคะตัวแรกนะคะเป็นธนาคา ตัวที่สองก็จะเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆค่ะมะนาว เนี่ยค่ะแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆจ้ะสามสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูขาวกระจ่างใสนะคะเนียนนุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะมาเดี๋ยวมาผสมสูตรกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกค่ะเพื่อนๆจ้ะรับรองค่ะสูตรนี้เห็นผลค่ะทำบ่อยๆค่ะเห็นผลแน่นอนค่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อนะคะสำหรับท่านไหนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะค่ะผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยนะคะเพื่อนๆสู้ๆค่ะ <laughs> เราก็จะใช้ผงธนาคารนะคะเพื่อนๆผงธนาคารนี่พี่เหมียวจะทำครั้งเดียวเนาะแล้วก็ใช้1ช้อนชาก็พอนะคะเพื่อนๆผงธนาคาร1ช้อนชา จ้ะผงธนาคาร1ช้อนชาก็พอนะคะ ก็จะเป็นมะนาวเนาะมะนาวนี่ก็จะใช้ มะนาวนี้พี่เหมียวจะใช้สัก2ช้อนชาก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆมะนาวใช้2ช้อนชา มะนาว2ช้อนชานะคะเพื่อผิวหน้าขาวกระจ่างใส มะนาว2ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆน้ำมันมะพร้าวต้องสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆน้ำมันมะพร้าวนี่พี่เหมียวจะใช้ช้อนชาหนึ่งนะคะ1ช้อนชาก็พอนะคะน้ำมันมะพร้าว เราทำครั้งเดียวเนาะ นะคะเพื่อความนุ่มชุ่มชื้นน้ำมันมะพร้าวเขาดีมากเลยนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อ ได้ทุกส่วนผสมแล้วนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ธนาคารเขาก็ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันมะพร้าวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวผสมเสร็จแล้วนะคะพี่เหมียวก็จะพอกใส่หน้าพี่เหมียวเหมือนเดิมนะคะเพื่อจะได้ดูว่าหลังจากที่พอกเสร็จแล้วนะจะเห็นผลเป็นยังไงมั่งเนาะ ส่วนนี้ดีนะคะเพื่อนปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับท่านไหนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ลองได้เลยค่ะไม่เสียหลายค่ะถูกและดีค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ช่วง ทำนาด้วยเนาะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีงบน้อยอะไรเงี้ยนะคะลองได้เลยนะคะไม่เสียหลายค่ะ แดดแรงอย่างนี้นะคะ สูตรนี้ลองได้เลยค่ะ ตกเย็นมาตกค่ำมาเนาะก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยค่ะก็พอกบำรุง เพื่อลดเลือนฝ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฝ้าแดดฝ้าลมฝ้า ที่ทำให้หน้าเราดำอย่างเงี้ยค่ะหน้ามองคล้ำไม่สดใสค่ะลองได้เลยนะคะจ้ะ นี่นะคะ เมื่อได้ส่วนผสมแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นน้ำครีมแบบนี้นะคะเป็นคล้ายๆโลชั่นเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เหมียวก็จะพอกหน้าของพี่เหมียวให้ดูเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ้ะ มาเรามาพอกหน้ากันเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาพอกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้ายลงไปเลยนะคะเพื่อนๆมือก็ล้างแล้วหน้าก็ล้างแล้วนะคะนี่ค่ะ พอกไว้เลยนะคะเพื่อนๆตรงไหนมีหมองคล้ำมีฝ้ากระเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปได้เลย พวกมีรอยหมองคล้ำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาเขาก็ดีมากเลยนะคะสรรพคุณเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ มะนาวอย่างเงี้ยค่ะวิตามินก็สูง น้ำมันมะพร้าวยิ่ง สุดยอดเลยค่ะ วิตามินเยอะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ นี่ค่ะ ก็พอกทิ้งไว้เลยนะคะเพื่อนๆสัก20 นาทีไปเลยนะคะ ส่วนนี้ทำบ่อยได้นะคะเพื่อนๆ3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอกทิ้งไว้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พอกผิวหน้าทิ้งไว้เลย ผิวหน้าเราก็จะขาวกระจ่างใสนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทำ3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะเพื่อนๆรับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้ดีนะคะเพื่อนลองได้เลยค่ะปลอดภัยด้วยค่ะ เย็นนะคะเพื่อนๆก็จะเย็น ใครที่ไปตากแดด หน้ามองคล้ำมาเนี่ยค่ะลองได้เลยค่ะสูตรนี้ค่ะดีมากเลยค่ะ ทำบ่อยๆเนาะฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลดเลือน ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วหายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องทำบ่อยๆค่ะถึงจะเห็นผลเนาะอะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆค่ะ มันก็จะเห็นผลเนาะจ้ะ ค่ะเพื่อนๆคะพี่เหมียวไปล้างหน้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าผลลัพธ์ของสูตรนี้เป็นยังไงมั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีเนี่ยค่ะ หน้าเราก็จะนุ่มนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหน้าเราจะนุ่มนุ่มนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพราะจากน้ำมันมะพร้าวเนาะน้ำมันมะพร้าวก็จะทำให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื้น เนี่ยค่ะ นุ่มนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆเนาะเดี๋ยวหน้าเราก็จะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเพื่อนจ๋าลองได้เลยค่ะไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองดู ถูกและดีค่ะเพื่อนๆปลอดภัยด้วยค่ะสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ลองได้ไม่เสียหลายค่ะงบน้อยด้วยค่ะ <laughs> ที่สำคัญนะคะประหยัดค่ะถูกและดี <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ